ตอนนี้ที่กรุงเทพวัยรุ่นก็มีการตีกันระหว่างสถาบันผมอยู่ในฝ่ายของพยาบาลมันหดหู่ที่เพื่อนนิ้วขาดเดินไปหานิ้วอยู่ในสนามกีฬาเราก็รู้สึกว่าทำไมเรามาเรียนแล้วเราต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ใจเราตอนนั้นรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มีป้ายแนะนำในการที่จะมาสวดมนต์ที่อาคารชมรมพุทธประมาณสักห้าโมงเย็นพอสวดมนต์ทุกๆวันพอสัมผัสปั๊บรู้สึกว่าตัวเรากลับมาเป็นคนเดิมด้วยที่เราเองพ่อแม่ชอบพาเราไปเข้าวัดแต่เด็กอันนี้เราก็มีโอกาสได้เข้าไปชมรมพุทธพร้อมกับเพื่อนๆด้วยที่ตีกันวันนั้นประมาณห้าคน ที่งานบุญของวัดพระธรรมกายคือชมรมพุทธเข้ามาเป็นอาสาสมัครทางก้าวหน้าเป็นอาสาสมัครที่จะโบกรถบ้างเรารู้สึกว่าผมมาวัดปุ๊บประมาณปีสองห้าสามเก้าโคมไฟเกือบแสนดวงมันยกใจให้เราแบบ alert ขึ้นมาดีใจมากเลยที่เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาก็ร้องไห้และเวียนเจดีย์ทรายด้วยความปิติใจพอว่างเสาร์อาทิตย์มารับบุญช่วยงานวัดแล้วก็สอบเรียนต่อมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีตอนนั้นได้รับเป็นอาสาสมัครค่อนข้างจะเต็มตัวมากขึ้น เรียนจบแล้วเราก็ได้ช่วยงานวัดพักหนึ่งเพื่อนมาบอกว่าช่วยจำหน่ายหมึกพิมพ์ให้หน่อยจึงศึกษาอย่างจริงจังเราช่วยเขาเดือนหนึ่งเพื่อนเขาก็หายไปเลยสิ่งที่เราศึกษาเนี่ยตอบโจทย์นะงั้นเราทำต่อเถอะแล้วก็มาตั้งบริษัทตัวเองนำเข้าเองบริหารจัดการเป็นแบรนด์ตัวเองเลย เราขายหมึกอย่างเดียวน่าจะตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งตอนนั้นเข้าวัดได้คอนเซปต์ผู้ให้ย่อมได้รับถือว่าเป็นบริษัทแรกของประเทศไทยกล้าบริจาคปรินเตอร์เลเซอร์ให้หน่วยงานองค์กรและราชการใช้ฟรีซ่อมฟรีเสียก็มีเครื่องสำรองใช้เขาเองเนี่ยก็มีงบประมาณในเรื่องของหมึกพิมพ์อยู่แล้วก็ซื้อแค่หมึกอย่างเดียวหน่วยงานต่างๆเขาดีใจมากเพราะช่วยประหยัดงบประมาณบริจาคเครื่องไปประมาณ หมื่น กว่าเครื่องประมาณเกือบ หนึ่งพัน หน่วยงานสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับได้คอนเซปต์ของการให้นี่เองว่าผู้ให้ย่อมได้รับยอดขายก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆนะปีแรกยอดขายได้ประมาณเกือบห้าล้านปีที่สองก็สิบล้านขึ้นไปสิบสองไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ที่สำคัญที่สุดหลวงพ่อท่านบอกว่าหนึ่งสมองสองมือมันก็ไม่ได้สำเร็จเสมอไปทั้งทุนถึงทีมถึงฝีมือถึงถ้าบุญไม่ถึงก็ล้มได้เสมอลูกทำให้ผมบริหารองค์กรในการดำเนินธุรกิจท่านก็ให้คำสอนอย่าคิดว่าจะได้อย่างเดียวให้คิดเสียด้วยเพราะคนยุคนี้ไม่มีศีลธรรมเวลาคิดงานสิ่งใดก็จะคิดเสมอว่าจะมีผลเสียอะไรบ้างไหมสิ่งนี้ได้มาแล้วมันจะได้ไปถึงที่สุดอย่างไรจึงทำให้การวางแผนงานค่อนข้างจะละเอียดรอบคอบขึ้นทำให้ธุรกิจไม่ล้มถึงบัดนี้ แล้วในช่วงโควิดค่อนข้างจะท้าทายมากเมื่อเราเข้าใจเรื่องบุญแล้วหลวงพ่อท่านพูดคำว่าเวลาเราเกิดวิกฤตเราจะรู้ว่าเรามีบุญเท่าไหร่รักษามันได้ไหมทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ยเราก็ลุ้นกันน่าดูว่าคือเขาจะปริ้นงานอยู่ไหมปรากฏว่าก็ไม่ธรรมดายอดขายตั้งแต่เปิดบริษัทมาสูงสุดช่วงโควิดโอ้โหผมนี่แบบทึ่งมากเลยและพนักงานทุกคนอึ้งมากเลยยอดขายสูงสุดตั้งแต่ตั้งบริษัทประมาณสิบปีก็เลยคิดว่าเออเรามาถึงจุดตรงนี้ได้อย่างไร ต้องบอกว่ามันก็คือเกิดจากบุญที่เราสะสมมาทำทานมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดแม้แต่วันเดียวได้ให้พนักงานทุกคนสวดมนต์ตอนเช้า แปดโมงสิบห้า ทุกสาขามี สองสาม สาขาเราก็ให้พนักงานสวดธรรมจักรแผ่เมตตาแล้วก็เปิดเสียงหลวงพ่อนำนั่งสมาธิทุกวันเรามีสาขาเราก็เปิดผ่านซูมแล้วบอกพวกเราทำงานปกติเพราะมีออเดอร์มากในหน่วยงานราชการทั้งนั้นเลยที่เป็นลูกค้าเราก็เลยทำให้ยอดขายในช่วงโควิดไม่ได้เป็นอุปสรรคเลย มีวันหนึ่งฟังเสียงหลวงพ่อนำนั่งสมาธิแล้วเสียงนั้นก็บอกว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จในทางธรรมเนี่ยลูกรู้อยู่แล้วว่าเป็นพระอรหันต์ได้แต่ลูกลองพิสูจน์ที่จะว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จในทางโลกจะไปถึงไหนและความสำเร็จในทางโลกมันจะเข้าหาลูกอย่างง่ายดายปรากฏว่าผมก็เริ่มพิสูจน์ครึ่งวันตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงทุ่มเทให้กับวิชาชีวิตผมนั่งสมาธิวันหนึ่งได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้ศึกษาธรรมะในช่วงครึ่งวันและผมก็รักษาศีลแปดพอตอนเย็นเราก็สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาใช่ไหมครับว่าสิ่งที่ผมทึ่งมากช่วงบ่ายคนก็เข้ามาเจอผมแล้วผมก็คุยน้อยลงเรื่อยๆแล้วผมก็ทำงานน้อยลงเรื่อยๆได้ทีมงานดีๆมาช่วยคุยมากขึ้นงานก็ชิ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆณวันนี้ก็เปิดอีกบริษัทหนึ่งได้ทำด้านอสังหาไม่ได้จบงานก่อสร้างเลยแม้แต่น้อยแล้วอยู่ดีๆมีคนอยากให้ช่วยซื้อที่ดินแปลงนี้หน่อยซื้อเสร็จแล้วอยากให้ช่วยสร้างบ้านหน่อยได้ไหมก็ลองสร้างดูปรากฏว่าแค่เขียนแบบก็มีการจองหมดก่อนที่จะสร้างด้วยซ้ำ <laughs> นี่คือความทึ่งมากเลยหยุดเป็นตัวสำเร็จของหลวงพ่อคำเดียวเท่านั้นตั้งแต่ระยะเวลาที่ท่านพูดมาจนถึงบัดนี้ประมาณสามปีที่ผมฝึกมาอย่างนี้ ปกติผมเจอความรักของพ่อแม่คือเราอบอุ่นมากแล้วแต่เรายังไม่เคยเจอใครที่มีความรักแก่คนทั้งโลกได้โดยที่ตัวท่านเป็นโมเดลตรงนี้ให้ผมและท่านก็เป็นโมเดลแห่งการให้โอกาสที่ทำให้ผมได้ดีในระดับที่ลูกชาวบ้านคนหนึ่งสามารถยืนหยัดได้แล้วก็สร้างบารมีกับหลวงพ่อและหมู่คณะได้กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆนะครับ